กระดูกเป็นพระธาตุ
อ๋อลูกศิษย์หลวงปู่ขาลูกศิษย์หลวงปู่ขา
เออ อันอาจารย์เสถียร
อาจารย์เสถียรอาจารย์โล
ท่านท่านเสียปีปีสามหก
ใช่
เราไปอยู่จำพรรษากับที่ท่านสองปี
อ๋อ
วนเวียนแถวนั้นเดินทั้งนั้นนะโยม
ครับ เดินนะ
เดิน เดินมาหลายรอบสองสามรอบ
ครับ
ทุ่งใหญ่เนี่ยเดินเป็นป่าเสือป่าช้างป่ากระทิง
โอ้ โอ้ ครับ
เป็นบ้านกะเหรี่ยง
ครับ
หลงป่ามาไม่รู้กี่วัน เคยเคยหลงป่าอยู่ห้าวันเต็มๆ
โอ้ ครับอ๋อ
ก็ไม่ได้ฉันสิคะ
หึ
ไม่ได้
แล้วก็ไม่ได้ฉันสิคะ
ต้องจะไปฉันยังไงพระไปเด็ด ใบไม้ก็ไม่ได้ขุดดินก็ไม่ได้บางทีไปเห็นผลไม้เต็มไปหมดนะ
อ๋อ ผิดผิดพระวินัย
ก็ไม่ได้
ไม่ได้ผิดพระวินัย
กินน้ำอย่างเดียวนะ
อ๋อ
บางทีบางทีห้าวันนี้เดินทั้งวันเลย
เลยฮะ
ก็เห็น อรุณน่ะเห็นลายมือก็
ครับต้องเห็นอรุณ
เดินแล้ว
ครับ
เดิน บางทีขึ้นบนยอดเขาสูงๆเพื่อจะไปดูไร่
ครับ ครับ
บ้าน หมู่บ้านที่เขาทำไร่บางขึ้นไปดูดอกดองโอ้ป่ามันเขียวจนจะนึกว่ามันเป็นป่าดึกดำบรรพ์จริงๆเนี่ย
ครับ
เนี่ยนะห้าวันนี้ไม่เจอคนแปลกไหมไม่เจอคน เดินจะไม่คิดว่าสมัยก่อนแข็งแรงไม่ใช่อ้วนอย่างนี้
ครับ
เดินตั้งแต่เช้า
ไม่เห็นอ้วนเลย
ไม่อ้วนนะครับ แสดงว่าเมื่อก่อนหลวงพ่อผอม
คือ คือคือแต่ก่อนเราเดินวันละสี่สิบห้าสิบโลได้นะโยม
โอ้โห
จริงๆเดินเร็วเร็วมากเลย
โอ้เดินเร็วครับ
เพราะว่ามันเดินมาตั้งแต่อัน บวชใหม่ๆเลย ห้าวันไม่เจอคน แล้วมันเป็นดุป่าเสือป่ากระทิงบางทีที่เราที่เรานอนบางทีข้างๆน้ำห้วยๆนะโยม
ครับ
รอยเสือนี่เท่ากระถนที่เราอันทัน
โอ้
เสือไอ้ลายพาดก่อน
ครับ
โอ้
เสือทั้งหมีทั้งช้างกระทิงมันเป็น
อืม
มันเป็นมรดกโลก
อ๋อใช่ใช่
อืม
กลัวไหมคะตอนนั้น
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัว
อืม
ก็คนเรามันเกิดมันก็ต้องถ้าถ้ากลัวไม่ไป
อ๋อ
จริงๆเราไปที่มันกลัวนั่นแหละบางทีเรากลัวผีแล้วก็เข้าไปอยู่ป่าช้าคือคือจะไม่นอนวัดสมัยก่อนเดินธุดงค์
ครับ ครับ อ๋อ
จะไปนอนป่าช้าบ้างไปนอนตาม
หมายถึงพระอาจารย์ปักกฎปักกฎนอน
ปักกฎ
อ๋อ
อืม
ใช้กฎนั่นแหละ
ใช้กฎ
แล้วก็แถวนั้นมันหนาวอยู่ผ้าจีวรผ้าผืนเดียวเท่านั้น
อืม อ๋อ
พูดถึงโยมคิดดูดิ มีผ้าสามผืนเนี่ยมีอันเออมีสังฆาฏิเนี่ย
ผ้าสามผืน ครับ
จีวรสบงอังสะแค่นั้น
ภาษา
เอาไปมากกว่านั้นแบกไม่ไหว แต่บาทลูกใหญ่นะบาทอันเป็นกระเป๋าเดินทาง
บาทกระเป๋าบาทเก้านิ้ว
บางทีก็รอดตายมาได้ เราไปเดินมันเขตพม่าเขตชายแดนพม่ามันเข้าพม่าประมาณ
อ๋อ อ๋อ
สี่สิบห้าสิบกิโลทางสังขละทางแต่ก่อนเคยไปกราบหลวงหลวงพ่ออุตตมะอยู่
โอ้ อ๋อหลวงพ่อธรรมะ
เราเราเดินไปจนถึงโน่นน่ะ
ครับ
สังขละ
ครับ
เราไม่ใช่เดินเดินเขตไทยนะเราเดินเข้าเขตพม่า
อืม
เดินตามปกพระเข้าถึงเขตพม่า
ธุดงค์รูปเดียวเลยเหรอ
รูปเดียว
อ๋อ
มันไม่มีใครไปด้วยหรอไปอย่างนั้น ไปจะไม่มีจุดหมายปลายทางเลย
อืม
ค่ำไหนก็นอนนั่นเลย
ตอนช่วงธุดงค์นี่แสดงว่าพระอาจารย์อยู่ก่อนอยู่
อ๋อแต่ก่อนเราอยู่กับหลวงปู่สิมนี่เราอยู่กับหลวงปู่สิมนี่ก็
อยู่ หมายถึงว่า อ๋อ
สิบปีพอดี
หมายหมายถึงว่าอยู่ก่อนแล้วก็มาธุดงค์ เดี๋ยว
ความจริงเราธุดงค์ก่อนนะ
อ๋อธุดงค์ก่อนแล้วก็มาอยู่
ก่อน อันก่อนเราไปเจอหลวงปู่สิม
อ๋อ
ตอน คือคือตอนนั้นเราเป็นพระทางฝ่ายมหานิกายก็บวชมาทางฝ่ายมหานิกายมาสี่ปีตั้งแต่
ครับ ครับ
ปีสองพันห้าร้อย บวชตั้งแต่สองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะโยมบวช
สองห้าสองสาม
นะยี่สิบสาม ตอนนั้นก็ไม่มีครูบาอาจารย์นะบวชมาก็เดินเลย
อ๋อเดินอ๋อไม่ได้
เดินก็ไปเจอหลวงปู่สิมที่ถ้ำผาปล่อง
อ๋อ
ไปเจอหลวงปู่สิมก็เลยอยู่เลย
อ๋อก็อยู่กับท่าน
เอาอยู่กับท่าน
อ๋อ
ก็อยู่กับหลวงปู่กับหลวงปู่สิมสิบปี
สิบปี สิบปีเลย
สิบปีพอดีท่านเสีย
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบห้าท่านเสีย เราไปอยู่กับท่านตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดท่านเสียสามห้าสามหกพอดีเราเป็นพระอุปถากท่านด้วย
อ๋อ
อ่า
แสดงว่าเจ้าวาดนี่ก็มาทีหลัง
ขอท่านเจ้าวาดนั้นอยู่ก่อนท่านจันเมธา
อาจจะไม่ทาใช่ไหม
จันเมธาก็เป็นรุ่นรุ่นรุ่นเดียวกับเราแต่พรรษาก็จะมากกว่าพรรษาสองพรรษา
อ๋อ อ๋อครับ มากกว่า อ๋อ
เป็นหมู่เดียวกันนั่นแหละ
ครับครับอืม
ก็อยู่กับท่านสิบปี
สิบปี
เขาได้อธิษฐานว่าจะอยู่ตลอดชีวิตของหลวงปู่ถ้าท่านยังมีชีวิตนะ
ครับครับ
ก็เห็นแล้วก็รักท่านศรัทธาท่านก็เลยอยู่ได้นาน
อืม อืม
ปกติไม่ใช่ไปอยู่อยู่ยากอยู่อยู่ง่ายนะโยมทำปอง
อยู่ยาก
อยู่ยากอยู่ยาก
อยู่ยาก
อยู่ยาก มันพระก็หลาย พอท่านเสียก็
ครับ
แบกกดแบกบาตรธุดงค์มาทางนี้ทางแม่ฮ่องสอนทางเมืองปงเมืองปายนี่เข้ามาไม่ใช่ว่าจะเดินตามถนนนะไม่ใช่นะเดินทำป่า
โอ้ เดินตามป่า อืม
ทำบ้านกะลงกะเลียงเข้ามาจนถึงมาเยี่ยมโยมแม่ที่บ้าน มาเยี่ยมเพราะว่าเราจากไปสิบปีไม่เคย
ครับ
ส่งจดหมงจดหมายไม่มีโทรศัพท์นะโยมนะไม่ได้ใช้
พระอาจารย์เป็นคนที่ไหนครับ
แต่เป็นคนไม่กะเลียงเนี่ย
โอ้คนไม่เรียนที่นี่
คนที่นี่
แล้วแล้วที่นี่เนี่ยคือมีมีคนมาอยู่ก่อนไหม
มาเยี่ยม ไม่ไม่มี
อ๋อที่นี่ไม่มีเลย
ไม่มีมีมันมีแต่ถ้ำมีแต่เคียงข่าวเท่านั้นนะไม่มีพระไม่มีอะไรเลยโยม
อ๋อ อ๋อ ครับ
พอดีเราเยี่ยมโยมแม่เสร็จแล้วก็
อ่า
ไม่รู้จะไปทางไหนก็เอ๊ะทุ่งใหญ่นเรศวรได้ยินว่ามันเป็นป่าเสือป่าช้างกระทิงแล้วก็
ครับ อ่า
ไปเร่งภาวนา
อ๋อ
เดินไปทางแม่สอดแม่เสริญสมัยก่อนปีสองพันห้าร้อยสามสิบ
<laughs> ไม่สอบ
สามสิบหก
อ่า
เดินเข้าไป เที่ยวแถวทุ่งใหญ่อีกไปอยู่แถวนั้นอีกห้าปี
อืม
คิดถึงโยมพ่อโยมแม่ก็เดินย้อนกลับมาอีก
อืม
กลับเขาก็พามาที่นี่
ครับ
มามาอยู่ที่นี่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด จริงๆไม่ค่อยชอบที่นี่มันป่ามันคล้ายๆมันเป็นป่าแล้ง
อืม
เพราะเราเคยอยู่ป่าดงนะโยมนะอยู่กับหลวงปู่สิมเป็นป่าดเขียวตลอด
ครับครับ อืม
ทุ่งใหญ่ก็เขียวตลอด ก็เลยมาอยู่ที่นี่ แต่แต่ก็ชอบถ้ำเพราะว่า เราเคยอยู่ถ้ำตลอด
ครับ
ก็เลยมาอยู่ที่นี่บิณฑบาตนี่เดินบิณฑบาตนี่สองชั่วโมงห้าสิบนาทีนะโยมนะ
โอ้บิณฑบาตเนี่ยครับ
บิณฑบาตไม่ใช่ใกล้ๆนะโยมนะมัน
สองชั่วโมง
ไปทั้งไปทั้งกลับประมาณแปด
ใช้
อ๋อเดินเดินไปเดิน
อืม
ใช้
กลับ
ประมาณ
เวลา
โอ้โห
ประมาณเจ็ดแปดโลแล้วแล้วแล้วไอ้เราดูนาฬิกาเนี่ย
ครับ
มันสองชั่วโมงห้าสิบนาที
ครับ
เดินไปเดินกลับ
อ๋อ
แล้วเดินอย่างเดียวนั่นนะไม่ใช่ว่าบิณฑบาตจะไปให้พรทันทีไม่มี
ครับ
เดินไปเรื่อยไปเรื่อย
เดินไป
หกปีแรกนี่เดินไม่มีญาติโยมรับเลย
ครับอ๋อ
ไหนบาตรไหนยากอีกเดินขึ้นมาเลย
ครับ อ๋อ
ถ้าไม่มีโยมแม่เราเราไปแล้ว
อ๋อ
พอดีมันคาโยมพ่อโยมแม่เนี่ยวันพระเขาก็มาที่นี่แต่ไม่มีโยมนะมีแค่
ครับ ครับ ครับ
ญาติญาติทางบ้านนั้น
อืม
แต่ก่อนไม่ใช่มีอะไรแต่ที่โยมนั่งนี่เป็นเหวทั้งนั้นนะ
โอ้เป็นเหวเลยนะ
เป็นเหวลึกเลยอันนี้ข้างล่างนี่สามชั้นนั่นแหละ
โอ้ สามชั้น
สามชั้น
อืม
ไม่มีพระพุทธรูป
ถมขึ้นมาเหรอคะ
ไม่ใช่โถ
ฮะ
ถมขึ้นมา
สร้างอ่า
สร้างขึ้นมาเลย
อ๋อต่อคานข้างล่างเป็นเป็นที่พักของญาติโยมได้อย่างนั้นมันมีชั้นล่าง
สร้าง ต่อคาน
อ๋อ
เป็นที่พักเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
มันมีสามชั้น ก็จะมาอยู่ที่นี่ได้แต่ที่เราอยู่นี่มันเป็นป่าสงวนด้วย
อืม
อ๋อ
แต่ว่ามันมันจะมีแท่นพระเก่าๆอยู่
ครับ
จะมี อัน แต่ว่าของโบราณเก่าๆเขาเอาไปหมดไม่เหลืออะไร
อืม
แล้วก็ ทนอยู่ที่นี่หกปีแรกเราไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้สร้างอะไรอยู่องค์เดียวด้วย
ครับ อยู่องค์เดียว
พอเขาปีที่เจ็ดมันเริ่มแล้ว
ครับ
พอดีก็มีญาติโยมเข้ามา ถวายปัจจุปัจจัยบ้างก็เลย ก็เลยปรับปรุงถ้ำก็เลย
อืม
ปีที่หกที่เจ็ดเข้ามาก็เริ่มมีพระ เพิ่มขึ้นเป็นสี่ห้าองค์หกองค์จนถึงสิบองค์ ก็เลยสร้างโบสถ์สร้างอะไร
อืม
แล้วก็ทำเรื่องถึงจะเป็นวัด
อ๋อ
เป็นวัดป่า
ครับ
เราต้องใช้เวลา
ใช้เวลา
ยี่สิบกว่าปีเรามาอยู่นี่ยี่สิบเจ็ดปีแล้วโยม
ยี่สิบปี
มีปัญหามากมายเลย
อ๋อ
กับป่ากับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทุกคน ถ้าเราไม่ใช่คนพื้นที่นี้อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
จริงๆนะโยมอันนี้เราเป็นคนพื้นที่เราเกิดที่นี่
อยู่ไม่ได้ อืม
เราเคยบวชมหานิกาย ครูประชาเราก็เป็นฝ่ายมหานิกาย
ครับ
เราจะมามาอันลูกศิษย์ก็ไม่ได้ไม่ก็
อืม
อืมก็เลย วัดอันวัดป่าเกิดขึ้นแห่งแรกในอำเภอแม่เสลียง
อืมอืม
มันใช้ หลายอย่าง
ครับ
เลยมาเป็นวัดเป็น อัน ทีนี้ก็มีพระจำพรรษาประมาณเจ็ดรูป
เจ็ด
ตอนนี้ก็มีเจ็ดแปดรูป
ครับ
ส่วนมากเลยเป็นพระทางอีสาน โคราชบ้างอุดรบ้างสกลบ้าง อันพื้นที่ไม่ค่อยบวชเท่าไหร่บวชไม่กี่วัน บวชเจ็ดวันเก้าวัน
ครับ
หายากนะโยมนะเดี๋ยวนี้พระหายากหายาก
เดี๋ยวนี้หาหาพระบทยาก
หายาก ต้องมีความ อดทนด้วย ความพยายาม ก็เลย วันนี้ก็อายุมันก็ใกล้จะเจ็ดสิบแล้วก็เลยไม่รู้จะไปไหนแล้ว
อ๋อจะว่าเจ็ดสิบแล้วนะ
ยังไม่ถึง เราเราปีนี้ก็ หกสิบแปดแล้วเนาะ
หกสิบแปดอ๋อ
หกสิบแปดมันมันใกล้แล้วนะก็ก็รุ่นรุ่นกับโยมนี่มั้งรุ่นเดียวกัน
ผมหกสิบเจ็ดครับ
นะหกสิบเจ็ดนะรุ่นเดียวกัน
เออ
เหมือนกันเดียวกัน
แต่ใจนี่ยังยี่สิบอยู่นะตอนนี้
ใจยี่สิบ
มันมันแก่แต่อันนี้บ่ได้แต่จิตใจนี่มันยัง
ครับ ครับ
ใจยังสู้อยู่
ครับ
อืม
ร่างกายเท่านั้นเอง
ยังแข็งแรง
เออก็ ก็ไม่เท่าไหร่แล้วมันสังขารมันก็ กำลังก็มันก็ลดน้อยถอยลงไป
หลวงพ่อสร้างเร็วนะ
ถือว่าสร้างเร็ว
สร้างโอ้โหสร้างเร็วสร้าง
ช้าแล้วช้า
นี่
เร็วมาก
แล้วเนี่ย
นี่ก็ไปชมโบสถ์มาแล้ว
อาจจะหมดมาแล้ว
ครับ ก็ข่าวข่าวก่อน
ครั้งแรกที่มายังยังก่อกำแพงรั้วกำลังทำพญานาคมาคีเสร็จ
สองอ่า พี่โดมยังไม่เคยมา
ไม่เคย
นี่พี่โดมยังไม่เคยมาแล้วก็
ที่อัน
นั่นยังไม่เคยมา
คืออันส่วนมากคนมาที่หาเรานี่ส่วนมากจะเป็นครูบาอาจารย์เขาคิดว่าเราเราเป็นพระที่สายมูนะโยมนะ
ครับ อ๋อ
เออสายอัน
อ๋อใช่
ไอ้
อันไอ
ใส่
ที่
สายไอ
พญานาค
ใส่มู
ไอสายที่มอมเมาอ่ะทำไมสร้างพญานาคสร้างอะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋อหมายถึงเขาไม่เข้าใจท่านไม่เข้าใจ
เพราะความจริงนาคมันเป็นชื่อโยมพ่อ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออะไรอยู่
เราก็เลย
นะ
ตัง
เออสร้างบันไดนาคสร้างอะไร
อ๋อ
อันพ่อชื่อเออชื่อชื่อชื่อในนาคเออ
อ๋อใช่ใช่ก็มองไปแล้วมองว่าเป็นสายมูเลย
เออวันนั้นไอ้ท่านเจ้าคุณ พระพรหมอะไรมาวันนั้นท่านอยู่วัดบวรนิเวศ
พระพรหม พระพรหมเจ้าเจ้าวาดเจ้าวาด
พระพรหม ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อีก
อ๋อรู้แล้วเป็นเจ้าคณะภาค
ท่านเป็นคน
ท่านอนินมานป่ะ
ท่านเป็นท่านเป็นคนอินเดียนะ
อนินมานอนินมาน
อ๋อดีมากองค์นี้ดีมาก
องค์นี้เนปาลชาวเนปาล
ใช่ท่านรู้รู้สึกว่าไอ้
อ๋อท่านอนินมานท่าน
มาแล้วท่านมาไม่กี่วันเนี่ย
ท่านท่านเป็นเจ้าคณะภาคครับท่านจะดูแลพื้นที่
ท่านบอกว่าพระ อันท่านนี้เป็นสายมูหรือเปล่าเนี่ย เราสายมูหรือเปล่า
โอ้ สายมู
ไม่รู้
หมดเลย
เออท่านไปดูมียักษ์ด้วยเออมีมีท้าวเวสสุวรรณด้วย
อ๋อ
มีครบเลย
มีพญานาคด้วย
เขาเลย
เอาก็โยมเขามีศรัทธาแล้วก็สร้างให้เขาใช่ไหม
อ๋อใช่
มันก็สวยงามดี
ครับ
แล้วคนสมัยนี้มันก็ต้องมีเครื่องดึงดูดเขาใช่ไหม
ครับ
อืม
ใช้เป็นเครื่องล่อเขาเขามาถ่ายรูปบ้างมานี่บ้างมัน
อ๋อ อันนี้หลวงพ่อเป็นคนออกแบบเองนะ
เอาแหวกเองหมดละทั้งโบสถ์ทั้งอะไรเนี่ย
โอ้ออกแบบเองหมดเลย เลยฮะโอ้ออกแบบเองหมดเลย
ไปเลยเลย เห็นไหมพระพุทธรูปไม่ใช่นั่นน่ะที่ไหนว่างเราทำหมด
โอ้
ถ้ามีศรัทธานะโยมก็เป็นเจ้าภาพคนละองค์ละองค์
ครับ อ๋อครับ
อันนี้เป็นพระปูน
อันนี้พระปูนใช่ไหม
พระ ปูนเป็นปูนปั้น
ปูนปั้นสวย
แต่ว่าไปขออันพระธาตุจาก สมเด็จ
สมเด็จพระ
พระญาณสังวร
อ๋อสมเด็จพระวัด
เราได้พระธาตุจากท่านหลายนั่นเนี่ย
ปู
อ๋อครับ
เอาถึงบรรจุ ในเสียนทุกองค์
ทุกองค์เลยนะครับอืม
องค์เลย รู้สึกจะได้เยอะเหมือนกัน
ได้เยอะได้เยอะ
เพราะว่าเราก็อันรู้จักพระทางนู่นบ้างนี่ด้วย
ที่วัดบวร
ที่วัดบัวก็รู้จักกันบ้างก็เลย
ครับ ครับอืม
ได้พระธาตุถ้าเราไม่สร้างอันนี้ไว้เราก็ไม่ได้ของดี
ครับ
ไม่ได้พระธาตุมาบรรจุ
<laughs> ใช่ ครับอืม
วันนั้นเจ้าคุณว่าท่านไม่ได้เป็นสายมู ไม่ยอมรับ
<laughs>
มัน จริงๆข้อวัดเราก็ใช้ข้อวัดของหลวงปู่สิมนะโยมนะเพราะเราอยู่กับหลวงปู่สิมตั้งสิบปีปู่สิมมันสอนยังไงเราสอนอย่างนั้น
เราหลวงปู่สิม อืม ใช่
มันคนเราจะไปดูภายนอกไม่ได้
ครับ
ถ้าญาติโยมเพิ่นจะสร้างพระเพิ่นสร้าง
เป็นฝ่ายพระพุทธเจ้าค่ะ
ใช่ แล้วก็มันมี